เดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ยนั่น นั่นเห็นบ่นั่น หาหลัง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าหลังครับ นี่เขาก็เฮ็ดบ่วงใส่กลาง บ่วงก็ใส่นี่นี่นี่ ย่ำห่างๆเขาก็ไป เอาบ่วง ใส่ส่วนนี้ นะ แล้วมันนกย่างมามันก็ติด ข้อซุปก็ เข้าหัน ไปมันถ้าไปห่าง เรื่องวิธีการห่าง ห่างแนวใด หาหลังก็พอ บ่ต้องเฮ็ดหลาย บ่วงมักง่าย